อัปเดตผลงานสวยๆ 3 ชุดครับนะฮะจะมีเป็นรุ่นดึงลอนเสริมปีกสั่งทำพิเศษ รุ่น INB 002 นะครับแล้วก็รุ่น Wave 4 ครับ ชุดที่1นะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนเสริมปีกคุณลูกค้าสั่งทำพิเศษนะฮะสั่งความสูงหัวเตียงอยู่ที่ 110เซนติเมตรเป็นไซส์ขนาด 5 ฟุต สั่งขอบฐานรองที่นอนด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ฮะมีขอบกันที่นอนตกสูงทั้งหมด 25เซนติเมตรไม้พื้นด้านในสูงอยู่ที่ 20เซนติเมตรนี่ครับคุณลูกค้าที่มีที่นอนความหนาเยอะๆ ต้องการให้ที่นอนยุบลงไปในฐานเนี่ยสามารถสั่งแบบดีได้นะครับ คุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ แนวสีออก earth tone ครับนะฮะเหมาะกับสไตล์บ้านของคุณลูกค้าที่ชอบ แต่งบ้านสไตล์มินิมอลนะครับนะฮะแบบนี้เลยนะครับสี earth tone สีนี้สวยงามมากๆนะครับสีออกครีมๆนะครับนี่ครับทั้งชุดครับ มีหลายเฉดสีให้เลือกนะครับ ตัวนี้เป็นงานวัสดุหุ้มด้วยงานผ้ากำมะหยี่หากคุณลูกค้าไม่ชอบงานผ้ากำมะหยี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นงานหนังได้นะครับ และรุ่นที่ 2 ครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น INB 002 ครับนะครับ มีลิ้นชักที่ฐานเตียง 2 ใบแบบนี้ คุณลูกค้าสั่งทำเป็นวัสดุหุ้มงานผ้ากำมะหยี่ครับ สีเทาแบบนี้ครับ เบาะเสริมใยหนานุ่มนะครับ แอดมินจับให้ดูครับ เมื่อคุณลูกค้าวางที่นอนแล้วเอาหลังพิงตรงนี้นี่คือจะนุ่มมากๆเลย อันนี้เสริมใยพิเศษหนานุ่มมากๆครับ นี่ฮะสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ แยกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาครับ ใช้งานง่ายครับ ตรงนี้เป็นออปชันนะครับ เต้ารับไฟพร้อมช่องเสียบ USB มี Type C ให้เลือกด้วยนะครับ ตรงนี้ สีตรงนี้มีให้เลือกนะครับ หากไม่ชอบสีดำก็สามารถเปลี่ยนสีอื่นได้ครับ แผ่นชั้นวางของนี่ครับลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของลับครับเอามือดันตรงนี้ล้วงลงไปดึงตรงนี้ขึ้นมาครับ นี่ฮะภายในสามารถเก็บของได้นะครับ เมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปครับ นำลูกลิ้นชักนะครับ ปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับ นี่ครับจะมีออปชันแบบนี้ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้เลยครับ ส่วนตรงฐานรองที่นอนก็ดึงลอนให้สวยงามแบบนี้ครับ ใส่ฟองน้ำเกรดพรีเมียมหนานุ่มนะครับนี่ฮะผมกดให้ดูครับ นี่ครับหนานุ่มทั้งหมดเลยนะครับนะฮะทั้ง 3 ด้านเลยนะครับ ด้านข้างซ้ายขวานะครับ และด้านปลายเท้าก็เจาะลิ้นชักแบบนี้ครับ หน้าลิ้นชักเสริมฟองน้ำหนานุ่มแบบนี้เลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับ จะเป็นรางแบบ soft close นะครับสำหรับชุดนี้ นี่ครับ เป็นรางฮัฟเฟเล่ soft close ครับเวลาปิดเข้าไปนิ่มนวลแบบนี้ครับ นี่ฮะตำแหน่งลิ้นชักที่ฐานเตียงสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาไว้ปลายเท้าแบบนี้ หรือจะเอาไว้ด้านข้างก็ได้นะครับ และอีกหนึ่งชุดครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นเวฟโฟคุณลูกค้าเลือกเป็นขนาด 6 ฟุต วัสดุหุ้มตรงนี้ใช้เป็นงานผ้ากำมะหยี่ฮอลแลนด์สีเทาดำนะครับ เสริมออปชั่นเต้ารับไฟพร้อมช่องเสียบ USB สีทองด้านข้างแบบนี้ครับ และตรงนี้จะเป็นโต๊ะข้างหัวเตียงนะครับ สั่งเสริมกุญแจสามารถล็อกได้นะครับของฮัฟเฟเล่ครับนะฮะคุณลูกค้าสามารถสั่งออปชันตรงนี้เสริมได้นะครับ จะเป็นกุญแจนะครับ สามารถล็อกได้ตรงนี้ครับนี่ฮะนี่ฮะเปิดออกมาได้แบบนี้ครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสั่งผลิตกับโรงงานโดยตรงแบบนี้ก็สามารถ Copy รูปภาพสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ รุ่นที่ 1 เรียกว่ารุ่นดึงลอนเสริมปีกนะครับนะฮะเป็นไซส์ขนาด 5 ฟุต วัสดุหุ้มผ้ากำมะหยี่สีครีม earth tone ครับแล้วก็ตัวที่ 2 รุ่น INB นะครับ002 วัสดุหุ้มผ้ากำมะหยี่สีเทา และรุ่นนี้ครับรุ่นที่ 3 รุ่น Wave 4 ไซส์ขนาด 6 ฟุต เลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีเทาเข้มนะครับนะฮะสนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยครับยินดีให้บริการทุกรุ่นครับ